ก็มาแล้วนะครับสำหรับทางด้านของตู้ตัวละคร เอส พี สายปีกตัวที่เป็นความหวังความฝันของตัวละครสายโจมตีเดี่ยวสายปีกจูจูชิง เอส พี ในตู้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตู้ตัวละครใหม่น้องจู้จู้ชิง เอส พี นะครับก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าน่ารักมากๆทุกคนคงได้เห็นในช่วง live stream ไปแล้วนะครับแล้วก็คงจะรู้ในช่วงต้นๆแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะก็สำหรับทางด้านของตัวจูจูชิงเนี่ยก็มาในรูปลักษณ์ที่สวยงามมากๆนะครับ rate ตัวละครก็สุ่มเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยสามสิบแล้วก็สามร้อยยี่สิบเป็นกระดูกนะครับแล้วก็ทางด้านของตัวดาวเนี่ยเราสามารถได้รับตั๋วฟรีสิบใบนะครับสิบห้าใบนะครับหนึ่งดาวแดงได้เป็นยี่สิบห้านะครับสองดาวแดงได้เป็นห้าสิบ สามดาวแดงนะครับได้เป็นห้าสิบนะครับแล้วก็สี่ดาวแดงได้เป็นอีกห้าสิบนะครับส่วนทางด้านของ skin นี่นะครับสวยมากๆเลยนะครับ skin ของน้องนะครับเป็น skin ที่สวยมากๆนี่คือร่างเดิมนะครับนี่คือร่าง skin
轻易认输，从来，
นะครับ ร่างเดิมแล้วก็ร่าง
我从不惧困难，
skin นะครับ
我只会迎难而上。
ก็ จะว่าร่างเดิมสวยนะร่าง skin ก็มีความสวยกันไปอีกแต่ร่างเดิมก็เพียงพอสำหรับจารสำหรับความคิดจารนะเพราะว่ามันก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวทางด้านของตัวน้องกันนะครับก่อนที่จะเป็นมีอ่าเขาเรียกว่ารีวิว skill แบบเต็มรูปแบบนะครับอันนี้คือสาย พี วี พี คือสายหนึ่งนะครับสายหนึ่ง พี วี พี สายสองคือตีกระดูกนะครับ พี วี พี คือจะโจมตีปกติใส่ศัตรูนะครับและจะโจมตีเบิ้ลพร้อมกับทำ stack สัญลักษณ์ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับทักษะวิญญาณที่หนึ่งนะครับก็เป็นการโจมตีเข้าไปเนี่ยควรควรควรครับอันนี้ก็จะทำความเสียหายให้กับศัตรูนะครับสี่ครั้งนะครับ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแล้วก็ทักษะวิญญาณที่สี่ครับเขตแดนวิรานโลกันครับนี่เขตแดนงดงามมากและหนึ่งใน mechanic ที่สายปีกจะมีอยู่เสมอๆนะครับนั่นคือการที่เขาเนี่ยฆ่าใครได้ปุ๊บเขาจะไหลต่อครับนี่ mechanic ของสายปีกที่จะมีอยู่เสมอๆก็คือฆ่าใครแล้วก็ไหลต่อครับฆ่าใครแล้วไหลต่อนี่คือความสามารถที่สายปีกมีตลอดเจียงหนานก็มีเสี่ยวอู่ก็มีนะครับก็คือฆ่าใครไหลต่อนี่คือความสามารถสายปีกที่เขาเรียกว่าติดตัวกันเสมอๆเลยนะครับแล้วก็เป็นสายสองคือสายนี้จะเป็นสายทางด้านของการตีกระดูกครับ โดยจูจูชิงเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับรวมถึงการโจมตีเนี่ยยิ่งโจมตีมากเท่าไหร่มันจะสะสม stack ให้กับตัวเองเห็นไหม สูงสุด สองร้อยแปดสิบ stack ครับแล้วก็ทักษะเวียนที่สี่ครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตราโลกันเหมือนร่าง เอส เอส อาร์ นะครับเพื่อนร่วมทีมนะครับเห็นไหมเพื่อนจะตีแต่ว่าเห็นไหม stack เราหายครับ จูจูชิงจ้องตีอยู่เสมอๆถ้าจูจูชิงหยุดตีจะทำให้ stack ของเราหายไปครับ stack ที่มันโจมตีต่อเนื่องอะนะครับเนี่ยเวลาตีปุ๊บ เพื่อนเราจะตีด้วยและมันจะนับ stack ทั้งเพื่อนและก็เรานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเวลาที่เราใส่ ไว้หลายๆคนและเพื่อนร่วมทีมออกไปร่วมมือช่วยกันตีมันจะทำให้จูจูชิงนะครับ เก็บ stack ได้ไวขึ้นนะครับโดย stack จูจูชิงที่เป็นเล่นเกี่ยวกับเพื่อนเนี่ยสูงสุดที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า stack เลยสูงมากๆทักษะอย่างที่หนึ่งครับ โจมตีไม่เชิงโจมตีเดี่ยวเพราะว่าเวลาตีไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ รอบข้างโดน damage ด้วยแต่ว่าไม่ได้โดนแรงขนาดนั้นนะครับจะโดนแบบประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครหลักที่โดนโจมตีนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นปะรอบข้างโดนด้วยจะแรงตาม stack ที่เราเก็บเอาไว้ครับ จะแรงตาม stack ที่เราเก็บเอาไว้ ปุ๊บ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 นะครับเห็นไหมอันนี้เก็บขึ้นเร็วมากถ้าใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง ก็ง่ายๆว่าเรากดตรานี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมให้ครบก่อนแล้วก็ใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งยาวๆเลยสำหรับตัวจูจูชิงในการเก็บ stack ตีกระดูกนะครับอันนี้ก็เปิดให้ใน stream ไปก่อนนะครับ เสียไปดีกว่าเหรอ อืมเสียไป ไม่ได้สุ่มสักทีมันจะเปลี่ยนตัวละครนี่แหละ เสียไปจันมีไหมเนี่ย เล่นมาตั้งนาน โอ้เสียงไปเสียงไปร่างอาหรับด้วย มา เปิดเลย ปุ่ม ให้สามสิบใบในไลฟ์ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น คลิปจากในไลฟ์นะครับมาลงให้แยกนะครับ ปากกระเป๋า สามสิบใบเท่านั้น ถือว่า warm คลิปน่าจะเป็นลงวันเสาร์แทนละกันงั้นสะดวกดี อืมโอ้โห แม้แต่หนึ่งทองยังไม่ปรากฏตัว ชีวิตดีๆที่มีเกลือจริงๆเราลูกรักเราเลยดีกว่าสิบใบท้าย ที่ให้ทุกคน ฉันเชื่อว่าลูกรักเราจะไม่มีวันทรยศเรา ทำให้ป้าภูมิใจในตัวลูก ทำให้ป้าภูมิใจที่ป้าเลี้ยงดูหนูมาเป็น หลายสิบพันใบ เล่นมาสามปีกว่าเนี่ย ทำไม่ทำให้ป้าผิดหวัง โอ้โหเลทยังไม่ออกเลยเนี่ย อือหือ ขอ ขอเทสเลยละกัน นะโมนะโม นะโมนะโม จูชิง
追上我的速度，
จูชิง จูชิง เปิด
只有变强，
โอ้
才能保护自己在。
กูไม่ได้ต้องการมึงไอ้ไป ไอ้เวง ทำอย่างนี้กับกรูได้ยังไง โอ้โห เชี่ยมูป่ายมาทำอย่างนี้กับเราได้ไงวะ ทุกคน มันทำอย่างนี้กับเรา แม่ขำกันเต็ม อยากรับชมอันนี้ก็ลองดูใน stream ได้นะ เดี๋ยวนะมูป่ายอยู่ไหนวะใส่มูป่ายไปแม่งเลย ไหนๆจะมาก็มาละ มันยังไม่ออกในโลแรกอ่ะอ่ะแถมให้ละกันเอาให้เปิดในโลแล้วกัน อุ้ยมีคนเปิดออกอีกแล้วจูชิง อืม มันยังไม่ออกลุง โอ้โหอย่าบอกนะว่า โอ้ไอ้หยินไอ้แค่ไม่ไหวละเปิดไปเลย เปิดเปิดไปเลย ไม่ไหวละหืม สามสองสามสิบ ไม่หายคันมือหรอกไป ออกมามึงจะออกไม่ออก หืม กูถามมึงเนี่ยโอ้โหฟ้าล้วนไอ้สัตว์ ไม่ใช่อันนี้สิเพื่อน ที่เราคุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้ หืม ใจเย็นเข้าไว้ ร้องเหมียวเหมียว อาอิน มึงจะมาทำไมนี่ เฮ้ยลักษณะแล้วคงไม่ออกง่ายๆไปเปิดไปเลยแล้วกัน อย่าไปซีลงซีเรียส มาหน่อยก็ได้หรอก เออคนดูเราเยอะ ใช่ไหม เออเปิดเปิดไป โหเปิดออกยากมากเลยนะ คือเล่นเกมนี้มาพอๆกับเล่นเกมไอ้เกมที่เล่นอยู่ในโทรศัพท์เลย อีกเกมหนึ่งอะ โอ้โห ไม่มีแววพูดตรง นี่แหละเปิดใน stream มันเกลือตลอดให้เก้าสิบแล้วกัน โหเปิดใน stream ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆนะเนี่ย เปิดใน stream อะ เราก็ยังท้าทายอีกนะเปิดใน stream โดนการันตีทุกตู้ ก็ยังจะเปิด ไป มาซะลูก คิดว่าจารย์จะหยุดเหรอลง stream มาสดๆเลย คิดว่าคนอย่างจารย์จะหยุดเหรอ เดี๋ยวให้ดูว่าสี่สิบใบก็เสียวได้ สี่สิบใบนี้มันก็ทำเราเสียวได้ มา เปิดใน stream เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่ทุกคนได้ดู เปิดใน stream ทีไรเกิดทุกที อาถรรพ์นี้ ยังไง อาถรรพ์นี้ ยังไงหืม อาถรรพ์นี้ ยังไงโอ้โหฟ้าล้วน จริงๆก็อยากจะร้องไห้ออกมาสักสิบครั้งเกมนี้เล่นมากี่ปีกี่ปีไม่เคยจะรักเราเลยสักปี เดี๋ยวจะเชื่อปะล่ะ อืมโอ้โหสองทอง เปลี่ยนสองทองเป็นหนึ่งลุงได้ไหมโอ้โหปู่ใบมังกรสายฟ้าขอบคุณครับ ไม่มีวาสนากับน้องเขาจริงๆนะเนี่ยเอ้าลืมไปอันนี้เก็บได้ไปหนึ่งซื้อทำไมวะนะ ร้อยห้าสิบใบ ก็ยังไม่มีวีและแวว ยี่สิบใบใน จะให้กับเธอนะไง พระเจ้าโอ้ยเกลือถูกจุ้ยจริงๆนะครับ เรียกว่าเกลือให้ชิน อืมโอ้โอ้ย เย้โหดูว่าจะไม่มาเห็นตัวทองเย่จูจูชิง
追上我的速度，才有资格和我探讨输赢。
โหงดงามจริงๆครับร่างธรรมดาสวยนะร่าง skin ก็เท่ไปอีกแบบแต่แต่ว่าร่างธรรมดาสีแดงฉันชอบแดงดำมากเลย สีแดงดำโคตรเท่ครับ เรียบร้อยครับโอ้โหร้อยหกสิบคิดว่าจะไม่มาแล้วนะครับคิดว่าจะไม่มาซะแล้วนะ ก็ปลดล็อก เรียบร้อยนะครับปลดล็อกน้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับจูจูชิง
要不要听听我的真？
无论成败，
ก็ได้ดาวใต้มุกไปมาขึ้นสีแดงนี่เล่นตั้งนานยังไม่ครบดาวอยู่เนี่ย
我都要酣畅淋漓的战一场。
เซิร์ฟเวอร์นอกมันชอบออกแต่ตัวซ้ำๆแบบเดิมๆเดิมๆไม่เข้าใจ
踏云逐月，
ออกแบบแต่ตัวแบบเดิมแบบเดิมจริงๆอ่ะนะครับ
千。
追上我的速度，
โอเคเศษเรามี
才有资格和我探讨输赢。
อยู่แค่ร้อยกว่าๆครับ เศษเรามีอยู่แค่ร้อยกว่าๆดันน้องได้นิดนึงครับโอเคอย่างน้อยได้ดันต่อนะ
今天。
อันนี้เนี่ยใครจะเลือกเป็นไปเอา skin ก็ได้นะครับแบบที่ซื้อ ร้านค้า skin อ่ะ แต่อาจารย์แนะนำอาจารย์ว่าก็เอาตั๋วสิบใบมา take ลุ้นต่อน่าจะดีกว่า แต่ประเด็นก็คือเราไม่มีเศษทองเหลือแล้วนะครับน่าจะ โดนอาอินนะครับโดนอาอินกินไปแล้วยังไม่ฟื้นนะครับ จากช่วงก่อนที่ทำให้อาอินไปอ่ะเหมือนจะยังไม่ได้ ฟื้นคืนมาเลยนะสำหรับเศษทองนะครับ จะได้เหมือนกันก็ถือว่าเป็น เป็นปัญหานะเศษทองคนมีติดกระเป๋าไว้สักประมาณ สองสามร้อย นะครับใน เรียกว่าในทุกๆกิจนะ น่าจะไม่มีแล้วนะครับโอ้โหของแม่งเยอะจริงๆเลือกไปให้มันหมดบ้างดิ เต็มกระเป๋าเลย มีแต่หิน หินแร่ธรรมชาตินะครับ ถ้ามีเศษทองมาหนุนอีกสักหน่อยเนี่ย ได้ลุ้นนะขึ้นสักดาวแดงสองดาวแดงเนี่ยน่าได้เล่นอยู่ แต่ก็ ก็เรียงจริงๆครับอืมใช้รอบที่แล้วไปไม่ฟื้นเลย เอส พี มาต่อกันนี่แหละคือสิ่งที่อาจารย์แบบอยากบอกไงว่าถ้า เอส พี มันมาต่อกันอ่ะมัน มันฟื้นฟื้นกันไม่ทันครับ ฟื้นไม่ทันปุ๊บก็ จะ ตุยอย่างเงี้ยแหละ อันนี้เลือก ไม่เหลือจริงๆแล้วล่ะครับฟื้นไม่ทันจริงๆเสียดายเหมือนกัน ปืนเศษทองไม่ทันนะครับมีเจ็ดสิบเมื่อกี้ โอเคมา อย่างน้อยๆก็ อันนี้ก็เป็นเลือกกล่องเหมือนเดิมครับกระดูกเซต มีให้หมดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่มีให้หมด อ่ะลุ้นต่อลุ้นต่อ จริงๆควรเอาห้าดาวเหลืองทุกตู้นะครับอันนี้แนะนำนะควรมีที่อาจารย์บอกว่าควรมีประมาณสองร้อยเศษเพราะว่าเราควรเอาห้าดาวเหลืองทุกตู้เพราะว่ามันมีที่อัพค่าความสัมพันธ์อยู่ในนั้นนะครับที่อัพค่าความสัมพันธ์ทำให้เราปลดความสัมพันธ์หกสิบอ่ะซึ่งมันหายากมากโดยเฉพาะตัว เอส พี ครับดังนั้นเราควรมีเศษประมาณสองร้อยเอาไว้ เสมอๆนะครับแต่ว่าจานจานว่าจานทันอยู่แล้วมันกว่าหมดตู้อีกตั้งหกวันอ่ะ เออก็ฟาร์มเศษรายวันไปด้วยเลยในตัว ก็น่าจะทันอ่ะเนี่ยอันนี้ครับเนี่ย ที่เอาค่าความสัมพันธ์ซึ่ง เอส พี หายากมากๆแบบยากสุดๆเลยดีกว่าไปหาในอนาคตควรได้จากตู้ไปเลยในทีเดียวนะครับ อืม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตู้น้องจูจูชิง เอส พี นะครับโอ้โหคิดว่าจะไม่มาแล้วแต่อย่างน้อยน้องก็ยังมีความรักให้เราอยู่นะมานะครับก็เดี๋ยวเรื่องของการรีวิวเนี่ยเดี๋ยวขอเวลาสักหน่อยนะครับแปลความสามารถต่างๆนะครับค่าความสัมพันธ์มีตัวไหนบ้างอะไรบ้างรู้จักใครบ้างเดี๋ยวจะเต็มให้อย่างแน่นอนนะครับจากดูคลิปนี้แล้วชอบใจอะไรยังไงอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่องจารแจ็คWineNight Gamer กันด้วยฝากร้านเติมเงินนะครับ Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดรักแค่ฟันก่อนให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนเก็บตรงเก็บตัวกันไว้ให้ดีนะครับตัวละครตัวนี้จารว่า เจ๋งกว่าเซลอู เอส พี แน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องของการทำ damage น่าจะต้องเก็บ stack ค่อนข้างนานหน่อยถ้าเทียบกับเซียอูที่